10,000 บาท คุณ ณจริน เอี่ยมยัง นายกเทศมนตรีตำบลบางพลีน้อย 12,000 บาท คุณเกษม แซ่ลีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง 10,000 บาท คุณธนกิจแก้วเจริญครับสมาชิกสภาจังหวัดสมุทรปราการ 10,000 บาทขอบคุณครับ ห้ายกห้ายกห้ายก แดงแดงคือสกายชอแก้ววิเศษน้ำเงินลูกกอกห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ5 ยกครับ5 ยก2 นาทีพัก2ยกที่1หมดยกที่1แดงสกายชอแก้ววิเศษน้ำเงินสิทธิ์ว่าสักแก้ว13พยัคฆ์อีสาน5พยัคฆ์มวยไทยสิงห์ปาล์ม สอสมาถ้วยนะครับ เสือนะเสือลบปุปานนะครับ ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณครับสายไหม31จัดมวยนะครับ แล้วก็ วันที่แต่ว่า Tingtour Muaythai เนี่ยเขาจัดมวยวันที่1 2ชมฟรีที่ระยอง ลอยกระทงไม่ต้องพูดแล้วมีกันทั่วไปครับของคุณโอก็มีครับของดีด้วยฮะ หมดยกที่3ครับ มวยคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับมวยคู่ต่อไป ฟ้าลิขิต พร้อมนักมวยนักกีฬาด้วยนะครับ ให้ห้องพักนะครับ บางเพียงรีสอร์ทครับเพชรรีสอร์ทคุณวิไลช่างใจนะครับขอขอบคุณครับเดี๋ยวให้เกียรติขึ้นคล้องอะไรมวยคู่ที่11นะครับ ยกนี้ยกที่4ครับ หมดยกที่สี่ให้น้ำก่อนแหมพี่เลี้ยงเดี๋ยวก็ขาเสียละขาเจ็บมาแล้วจะให้น้ำไงอะให้น้ำก่อนอย่างนี้แกอย่างนี้แก และมวยคู่ที่11ขอเรียนเชิญล่วงหน้าท่านพันตำรวจเอก ธนูเพชร จะมาเริ่มครับผู้กับ ไปแล้วไปขอกำลังจากแฟนมวยต่อยใหญ่ปะโตวิ่งไปก็เหนื่อยแล้วเก็บกำลังไว้ต่อยคู่ต่อสู้ดีกว่าครับอ๋อจะไปต่อยแฟนหมัดมวยท่านใดนะมั้งมองดูแล้วนะครับ ใครไม่เชียร์เขาสงสัยมันจะไปต่อย ยกสุดท้ายแล้วนะ ปีเชิดกองรัวโค้งสุดท้ายแล้วครับ หัวแตกแล้วมั้ง น้ำเงินชนะน้ำเงินครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเราไม่เข้า